สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ 25 เมษายน 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายหนึ่งรายการพร้อมจัดส่งนะคะ คันนี้นะคะปลายทางนะคะอำเภอนาหว้านะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ ปลายทางนะอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ คันนี้นะคะกับคูโบต้า L4018DT นะคะแทรกเตอร์รุ่นคูโบต้า L4018DT นะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้าคู่ตัวจากตาช้างนะคะ นี่นะคะดันดินหน้าคู่ตัวจากตาช้างนะคะ แล้วก็ผานหลังนะคะ เป็นผานพวนจากตาช้างนะคะ เหมือนกันนะคะ เป็นผาน6ใบ22 ตราช้างนะคะ คันนี้นะคะปลายทางจังหวัดนครพนมนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สินค้าสวยตรงปกเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อตั้งแต่เดิมๆนะคะ ให้เก็บสีผ่านดันให้นะคะ พรุ่งนี้เช้ารอรับได้เลยนะคะ กับคูโบต้า L4018DT สภาพสวยคันนี้นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานคันนี้รถปี 63 นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยเกรด A เลยนะคะคันนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะดันดินหน้าตราช้างนะคะ ผานพวนจากตราช้างนะคะ ปลายทางจังหวัดนครพนมนะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนสำหรับร้านของเราอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook เราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ รอรับได้เลยนะคะ พี่ช้างงามคันส้มคันนี้นะคะ กับคูโบต้า L4018DT คันนี้นะคะ ปลายทางจังหวัดนครพนมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ